สวัสดีค่ะ มดแดงเชียงรายมาแล้วนะจ๊ะ จากที่เราไม่ได้อัปเดตมานานนะคะ นี่ ตอนนี้รังนี้นะคะ เขาย้ายหนีไปแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเขาไปขยายรังใหม่นะคะ นี่ อันนี้ก็เต็มแล้วนะคะ อันนี้ก็มีแต่มดงานอยู่ นี่เขาเริ่มขยายตัวแล้วนะคะ จากที่เรามีแค่ห้ากระปุกนี้นะคะ ห้าโหล ตอนนี้เขาย้ายมาเพิ่มอีกรังอีกโหลหนึ่งแล้วนะคะ นี่มีไข่ด้วยนะคะ เนี่ย รู้สึกว่าจะมีไข่เยอะขึ้นนะคะ นี่ อันนี้คือโหลใหม่นะคะ เขาย้ายมาอยู่ใหม่ แล้วก็เริ่มมีไข่นะคะ ไข่มดงาน มีไข่ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่เราก็ยังไม่เห็นแม่เป้งนะ เราไม่เห็นแม่เป้ง แต่ว่าเขา แม่เป้งหรือว่านางพญาเรายังไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเขามีไข่แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ เลยค่ะ นี่ไข่ใหม่นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆ ได้ติดตามนะ ติดตามเราไว้นะ ติดตามเราก่อนหน้านี้นะคะ จะเห็นว่ามีอยู่หกนะคะ แล้วก็จะมีไข่เล็กๆ นะคะ แล้วเราก็จะไม่เห็นนางพญาเลย แต่ว่านี่ค่ะ อันเนี้ยขยายมาใหม่นะคะ ดูไข่ค่ะ แน่นๆ เลย แล้วก็มีไข่สีชมพูด้วยนะคะ นางพญาไม่เห็นสักตัวนะคะ แต่ขยายมายังไงคะเนี่ย เต็มเลย น่าจะมีนางพญาเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็อาหารเมนูโปรดนะคะ ตัวนี้คือแมงจอนนะคะ นี่แมงจอนตั๊กแตนอย่างนี้นะคะ มดแดงชอบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่คืออาหารมดแดงเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราถือว่าน้องเขาได้มีการขยายตัวนะคะ เป็นเจ็ดโหลแล้วนะคะ หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ จากห้านะคะ ตอนนี้ขยายเป็นเจ็ดแล้วนะคะ และมีความรู้สึกว่ามีไข่แน่นๆ ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ นี่ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ ที่ว่าไม่เคยเห็นแม่เป้ง หรือว่านางพญา แต่เขาขยายตัวแล้วก็มีไข่ขึ้นมานะคะ ช่วงก่อนอาทิตย์ที่แล้วนี่ไม่มีไข่นะคะ แต่ตอนนี้มีแล้วนะคะ เนี่ย นี่โหลนี้เยอะๆ แน่นๆ เลยนะคะ เนี่ย นี่แอบมากินเลย เอามาไว้ในรังเองเลยนะคะ ปกติอาหารเราก็จะเอาวางไว้แบบนี้นะคะ นี่ปลาทูเป็นตัวอย่างเงี้ย แต่ที่จริงก็จะบิดๆ ก็ได้นะคะ บิดเพื่อให้เขามีแบบว่า เป็นชิ้นนะคะ เขาจะได้คาบไปเข้ารังในนะคะ นี่ เป็นชิ้นๆ อย่างนี้เลยจ้า ค่ะ แล้วก็น้ำแดงมีไม่ขาดนะคะ นี่ค่ะ มดแดงเชียงรายค่ะ ขยายตัวแล้วค่ะ